ครับผมร้าน Meijiphone ภูเก็ตนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ iPhone หก เอส Plus นะครับอาการ ที่ลูกค้าไปเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ว เครื่องยังกินแบตเหมือนเดิมนะครับอ่ะก็มาตรวจเช็คกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะจ่ายซับไซด์ลองเปิดดูนะครับตัวนี้ติ๊กสั้นหรือเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับมันจะกินกระแสอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์โดยปกตินะครับ เครื่องมันจะไม่กินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองลองอีกครั้งหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับกดครั้งแรกนะครับเครื่องกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิแอมป์ เครื่องนี้ผิดปกตินะครับโดยปกติแล้วเครื่องนะครับ ติ๊กสั้นนะครับหรือเครื่องกินกระแสครั้งแรกที่เราทำการเปิด power หรือเปิดเครื่องนะครับเครื่องจะกินอยู่ที่ เจ็ดสิบมิลลิแอมป์นะครับอ่าเครื่องนี้ก็ ลูกค้านะครับได้ไปทำการไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับแต่ว่า หลังจากเปลี่ยนมาแล้วนะครับก็ยังกินแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับเครื่องไม่ได้ หายจากอาการกินแบตนะครับผมอ่าทีนี้ผมจะมาทำการนะครับ เปลี่ยน ไอ ซี นะครับตัวเจ้าปัญหาให้ดูนะครับว่าเป็น ไอ ซี ตัวไหนที่มันมีปัญหาบ่อยๆนะครับ อ่ะตัวที่ผมจะเปลี่ยนนะครับก็เป็น ไอ ซี ไตรสตาร์นะครับหรือว่าที่ช่างเรียกว่า ไอ ซี ยู สอง นะครับ เอ่อเหมือนทางร้านนะครับเหมือนลูกค้ามาเปลี่ยนนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือแจ้งให้ลูกทางร้านผมเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับถ้าผมไม่เปลี่ยนให้ก็ก็ไม่ต้องโกรธนะครับเพราะว่า ผมทำการตรวจเช็ค ไอ ซี ตัวนี้ให้ลูกค้าก่อนทุกครั้งนะครับก่อนที่ผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ นะครับเคยมีบางเคสนะครับมาให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้ว ไม่พอใจทางร้านนะครับทางร้านบอกว่าแบตเตอรี่ไม่เสียนะครับ ก็มีนะครับบางเคสหวังดีกลายเป็นหวังร้ายนะครับอ่ะก็พอแล้วครับมา ยก ไอ ซี ต่อให้ดูนะครับตัวนี้ก็ครับก็เป็นเบอร์ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ เอ สาม นะครับตัวนี้ก็คือ ไอ ซี ไซดาตาของเรานะครับหรือ ไอ ซี ยู สอง หรือศัพท์ง่ายๆก็คือ ไอ ซี ชาร์จนั่นแหละครับ ทำให้เครื่องมีปัญหา หลังจาก ยกเสร็จนะครับเราก็ต้องทำการเก็บตะกั่วพวกนี้ให้ให้ขามันเรียบนะครับให้ให้สะอาด เพื่อเตรียมในการวาง ไอ ซี ยู สอง ของเรา เม็ดใหม่ของเราลงไปนะครับ ก็จากที่เห็นนะครับถ้าเป็นของที่ร้านครับผมจะทำแบบงานออกจากที่ร้านก็จะทำแบบงาน เก็บให้เนี้ยบให้สะอาดนะครับ หลังจากเก็บ ขาสะอาดแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็น ไอ ซี เม็ดใหม่ของเรานะครับ ปกติผมก็สั่งมาเยอะนะครับที่ สี่สิบห้าสิบ ตัวนะครับทางสำหรับช่างคนไหนหรือว่า พี่ๆคนไหนอยากจะเอาไปเปลี่ยนอยากจะแบ่งก็เดี๋ยวแบ่งให้ในราคาพิเศษนะครับอ่ะ พวกนี้ผมนำเข้ามาเองนะครับ สำหรับ ไอ ซี ยู สอง ของผมนี้ตัวนี้เดี๋ยวไม่ต้องทำขาใหม่นะครับสามารถ ใส่ น้ำยาประสานหรือฟักนะครับใส่ลงไปแล้วก็ วาง ไอ ซี ได้เลยนะครับผม ก็มีคนถามนะครับว่าใช้กาวอะไรติด ไอ ซี นะครับที่จริงตัวนี้มันไม่ใช่กาวนะครับมันเป็นแค่ น้ำยาประสานหรือว่าทำให้ตะกั่วมันละลายง่ายขึ้นนะครับ มันสามารถทำให้ยึดติดง่ายขึ้นนะครับ หลังจากวางก็กระดิกนิดนึงนะครับเพื่อเช็คว่า ไอ ซี ของเรา ขามันละลายแล้วนะครับติดกับ layer ด้านล่างแล้วนะครับ ก็ทำเสร็จก็ ติดซิงค์ติด ที่เขาปิดไม้เรียบร้อยนะครับถ้ามาจากออกจากร้านผมปกติผมจะไม่ฉีกทิ้งนะครับผมจะเก็บเอาไว้แล้วก็ติดกลับให้ลูกค้าเพื่อความสวยงามนะครับ ทุกตัวผมจะทำแบบนี้นะครับ ถ้าไปตัดหรือไปฉีกของลูกค้ามันดูแบบไม่มืออาชีพนะครับไม่สวยงามนะครับตามนั้นแหละ ก็หลังจากทำเสร็จก็ เดี๋ยวมาเช็คดูกระแสกันอีกทีนะครับว่า มันลด ลงหรือยังนะครับหรือว่ามันจะกินเท่าไหร่กันแน่นะครับเครื่องปกตินะครับ มาดู ก็ขอย้ำนะครับมาเปลี่ยนแบตเตอรี่กับที่ร้านผมเช็ค ให้ก่อนทุกครั้งนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ไม่ไม่ได้เป็นของของที่ร้านนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ลูกค้าไปเปลี่ยนมานะครับ แต่เครื่องยังกินแบตเตอรี่ไม่ได้เป็นที่แบตนะครับ ให้สังเกตนะครับอ่าลองกดดูลองเปิดเครื่องครับปึ๊ก อ่า จากก่อนหน้านี้นะครับติ๊กสั้นจะกินอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับกดครั้งแรกหนึ่งร้อยยี่สิบนะแต่ตอนนี้กลับมากิน ดูอีกที สายหลวม อ่านะครับเห็นไหมครับหกสิบ เจ็ดสิบแล้วมันจึงจะกระโดดมาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเอ๊ะอ่าหกสิบ ร้อยสามสิบ อ่าหกสิบ แปดสิบ ร้อยสามสิบนะครับถ้าสถานะแบบนี้คือเครื่องปกตินะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับกับทางร้านนะครับผมสามารถตรวจเช็คให้ลูกค้าก่อนทุกเครื่องนะครับก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ